Loss surgery ก็คือการตัดกระเพาะหรือว่าไปปรับเปลี่ยนทางเดินอาหารอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เกิดผลทำให้น้ำหนักเนี่ยมันลดนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านวิทยากรอาจารย์เพชรก็ได้เล่าให้พวกเราฟังแล้วนะครับว่าภาวะเรื่องความอ้วนเนี่ยก็จะทำให้เบาหวานเนี่ยมันควบคุมได้ยากมากนะครับในอดีตนี่ก็จะความอ้วนมันก็จะมีปัจจัยอื่นๆอีกด้วยเนาะทำให้เหนื่อยง่ายเป็นโรคอื่นๆเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงนะตัว หนักไปหมดเคลื่อนไหวไปไหนก็ลำบากนะครับหายใจก็ยากนะครับก็ มีศาสตร์ที่เรียกว่าการผ่าตัดลดน้ำหนักเนี่ยมาก็เริ่มที่ในประเทศทางฝั่งตะวันตกก่อนนะครับไอ้การผ่าตัดแบบนี้จริงๆมีมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี 1950 54 อะไรแถวๆนั้นเลยก็คือร่วมๆ70 ปีละ แล้วก็มีการพัฒนาติดตามมาได้เรื่อยๆนะครับจนกระทั่งผ่านมา <coughs> ในระยะแรกๆก็ยังอาจจะไม่ ผลการรักษามันก็อาจจะยังมีอะไรที่ต้องมีความเสี่ยงอะไรอยู่เยอะเนื่องจากว่าการผ่าตัดเนี่ยมันยังเป็นการผ่าตัดผ่านแผลใหญ่นะครับก็คือต้องเปิดหน้าท้องเพื่อที่จะทำนะครับแต่ว่าในประมาณสัก30 ปีที่แล้วเนี่ยก็การผ่าตัดแบบนี้สามารถจะทำได้ด้วยการผ่าตัดผ่านกล้องแล้วนะครับก็เลยทำให้ผลการรักษาเนี่ยมันดูปลอดภัยขึ้นเป็นมิตรต่อคนไข้มากขึ้นนะครับแล้วก็ผลการรักษาเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการลดน้ำหนักเนี่ยมันก็ยังเป็นสิ่งที่เรียกว่าถ้าผ่านวิธีอื่นๆมาแล้วยังลดไม่ได้เนี่ยนะฮะมีความตั้งใจ แล้วมีความตั้งใจจริงนะพยายามออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการ เรื่อง lifestyle modification lifestyle change พวกนี้ดีมันก็ทำได้ยากครับเพราะว่าชีวิตเรานี่มันก็มีหลายมิติเนาะถ้าเกิดว่าเรามีความ คือถ้ามีคนจ้างให้เราลดน้ำหนักเนี่ยอาจจะลดได้ก็ได้แต่ว่าเนื่องจากว่ายิ่งชีวิตที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะฮะก็ลำบากมากครับผมก็มีคนไข้อยู่หลายท่านที่แต่ก่อนนี้อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็พอถูก เรียกว่าปรับเปลี่ยนหน้าที่ตำแหน่งนะฮะถูกให้มาประจำการในเมืองนี้ก็บอกว่าพังนะฮะผ่าตัดไปเสร็จตอนแรกอยู่ลพบุรีอยู่ดีๆพอย้ายมาดินแดงนี่เสร็จเลยนะครับไปไหนก็ดูไม่ปลอดภัยจะออกกำลังกายก็ลำบากนะครับก็ ไอ้ผลที่ควบคุมน้ำหนักได้ดีๆมันก็เด้งกลับขึ้นมานี่ก็เลยทำให้พบว่าไอ้ชีวิตที่หลายมิติเนี่ยบางทีมันทำให้ความตั้งใจอย่างเดียวนี่มันอาจจะเรียกว่าลำบากมากยิ่งขึ้นไปอีกอย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังว่าการผ่าตัดพวกนี้มันคืออะไรยังไงนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเดินอาหารนะครับเป็นการ์ตูนรูปทางเดินอาหารนะก็มีประกอบด้วย liver นั่นก็คือตับนะครับ stomach ก็คือกระเพาะนะสีเหลืองๆเนี่ย pancreas ก็ ตำแหน่งความเชื่อมโยงของมันก็จะเป็นตามที่เห็นนี่เลยครับก็อยู่แบบนี้เลยนะครับ ครับแล้วนี่ก็ทางเดินอาหารก็อย่างนี้นะครับการ์ตูนที่วาดให้ดูนี่ก็คือเราก็กินทางปากนะแล้วก็อาหารก็ผ่านหลอดอาหารลงมาเข้าไปในกระเพาะลงไปในลำไส้แล้วก็ไปเรื่อยๆออกไปสู่ทางเดินลำไส้ใหญ่แล้วก็ออกไปเป็นอุจจาระครับ ครับก็การผ่าตัดไอ้ bariatric surgery หรือว่าการผ่าตัดโรคอ้วนเนี่ยนะครับมันก็ในปัจจุบันเนี้ยที่ผ่านกล้องเนี่ยก็จะมีอยู่หลายอย่างเท่าที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็จะมีที่ทำกันเยอะๆหน่อยก็จะเป็นเรื่องของการทำ sleeve นะครับ sleeve gastrectomy การตัดกระเพาะออกบางส่วนนะครับ ต่อมาก็เป็นพวก gastric bypass หรือว่าการทำ sleeve แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนทางเดินอาหารลำไส้ส่วนของลำไส้เล็กด้วยนะครับก็เป็นพวก sleeve plus นะครับแล้วก็มีกึ่งๆมี one anastomosis gastric bypass พวกนี้เนี่ยก็เราก็อาจจะไม่ต้องไปเรียนรู้มันมากตอนนี้เอาเป็นว่ามันมีหลายแบบแล้วกันนะครับก็มีไดอะแกรมให้ดูนิดนึงว่ารูปการ์ตูนอันนี้ก็เป็นรูปของ sleeve gastrectomy เราก็จะตัดกระเพาะออกอันนี้ออกไปเลยนะครับทำแล้วเอากระเพาะคืนไม่ได้นะเพราะว่าเราตัดออกไปแล้วมันก็จะเหลือกระเพาะที่เป็นรูป ที่เป็น sleeve เนี่ยนะครับเป็นกระบอก นะกระบอกแขนเสื้อนะครับ นี่คือ sleeve นะที่ว่า นะอันนี้ก็คือรูป bypass นะครับ อันนี้จะดูซับซ้อนกว่าหน่อยนะจากการที่เราตัดออกไปเลยเนี่ยคราวนี้เราตัดแบ่งให้มันเหลือเป็นเล็ก กับลูกใหญ่แล้วก็ มี เจ้า ลำไส้เล็กเนี่ยเอาขึ้นไปต่ออีกทีนะมันจะดูซับซ้อนมากเลยแต่จริงๆแล้วคนที่มาทำแบบนี้ได้ก็ต้องผ่านการฝึกอบรมมาอย่างดีว่าทำได้นะมีเราใน พวกกลุ่มศัลยแพทย์ที่ดูแลคนไข้เหล่านี้ก็ต้องมองเห็นว่าแล้วก็ต้องให้แน่ใจว่าเราฝึกอบรมใครออกไปนะครับต้องให้เขาทำได้ซะก่อนเราถึงจะเรียกว่าเขาถึงจะทำนะแล้วก็จะมีอันนี้ก็เป็นรูปแบบอื่นๆนะครับ one anastomosis gastric bypass อันนี้ก็จะกึ่งๆก็จะดูไม่ซับซ้อนมากนะตัดแล้วก็ไปต่อนะ ก็จะเป็นอันนี้เป็น3อันที่ทำกันเยอะในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็จะมีที่อื่นๆอย่างเช่นที่มอ.ก็จะทำไอ้ SADI-S อะไรพวกนี้นะฮะก็ไม่เป็นไรครับไม่ใช่อาจจะถ้าต้องสนใจเรื่องผ่าตัดจริงๆถึงจะไปคุยรายละเอียดแบบนั้นนะครับเราทำการผ่าตัดเหล่านี้ในคนไข้กลุ่มไหนบ้างนะครับในอดีตเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือว่าเป็นการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคอ้วนเนาะงั้นก็ต้องทำในคนไข้กลุ่มที่มีสิ่งที่เรียกว่า BMI เนี่ยเยอะนิดนึงนะครับ BMI ที่ว่าเนี่ยสามารถจะคำนวณหลักการมันก็คือว่าความสูงเอาน้ำหนักไปเทียบว่าคนที่สูงเท่านี้นะแล้วหนักเท่านี้ BMI จะประมาณเท่าไหร่นะวิธีคิดก็คือว่า เอาน้ำหนักเป็นกิโลเป็นตัวตั้ง นะฮะเราหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลังสอง Google ดูเลยก็ได้ครับว่า ภาษาไทยเลยสูงกี่เซนติเมตรหนักกี่กิโลกรัมแล้วก็พิมพ์ว่า BMI มันก็จะโผล่มาแล้วถ้า BMI ท่านมากกว่า 32.5 กิโลกรัมต่อตารางเมตรแล้วก็มีโรคอื่นๆร่วมด้วยเช่นเป็นเบาหวานชนิดที่2เป็นความดันโลหิตสูงมีโรคหยุดหายใจขณะหลับมีโรคไขมันพอกตับเหล่านี้ก็จะเป็นข้อบ่งชี้ที่อาจจะต้องพิจารณาเรื่องการผ่าตัดเมื่อท่านได้พยายามแล้ว ท่านได้พยายามท่านได้ใช้ พลังใจอันกล้าแกร่งวินัยอันแข็งแรงแล้วก็ยังไม่สามารถจะลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนนะครับก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องการผ่าตัดเราก็ไม่ได้คิดว่าท่านจะกระโดดเข้ามาผ่าตัดได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะก็คงจะต้องพิจารณาให้ พยายามทำด้วยตัวเอง lifestyle change ซะก่อนนะครับ แล้วก็ท่านที่ไม่สามารถที่จะทำเหล่านั้นได้อย่างยั่งยืนแล้วเนี่ยคือเราก็จะพบว่าคนไข้ที่มาผ่าตัดเนี่ยก็จะแบบ 80% เลยจะเคยทำได้บ้างนะก็คือบางทีบางท่านเนี่ยลดลงไป จาก 120 ลดไปเหลือ 80 เนี่ยแต่ว่าก็ ด้วยชีวิตที่มันมีหลายมิติเนี่ยนะครับนะบางทีก็เปลี่ยนที่ทำงานบางทีย้ายบ้านบางทีมีใครป่วยที่บ้านเนี่ยมันก็อาจจะทำให้กระบวนการเหล่านั้นเนี่ยมันทำได้ไม่ยั่งยืนนักนะครับก็พิจารณามาผ่าตัดก็ได้ครับก็ต้องคุยกับศัลยแพทย์ที่จะดูแลท่านเนาะว่าโรงพยาบาลนั้นดูแลได้หรือเปล่านะครับท่านพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตท่านเพื่อจะเห็น จะให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนหรือเปล่าครับ การผ่าตัดพวกนี้มันปลอดภัยมากนะครับก็ความรุนแรงความภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างจะ เทียบเคียงได้กับการผ่าตัดที่มีดูแล้วมีการ เรียกว่า กระบวนการ ซับซ้อนน้อยกว่าเช่นตัดไส้ติ่งตัดถุงน้ำดีพวกนี้ มาเทียบกับการผ่าตัดกระเพาะในรายในมือศัลยแพทย์ที่ทำได้เนี่ยพบว่าการเกิดภาวะแทรกซ้อนอัตราเสียชีวิตจากการผ่าตัดพวกนี้มันพอๆกันกับการผ่าตัดที่เล็กๆแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็จะกลับมา ใช้ชีวิตได้เร็วขึ้นนะครับเนื่องจากที่ผมเรียนไปก็คือการผ่าตัดพวกนี้มันมักจะทำการผ่าตัดผ่านแผลเล็กแล้วนะคนไข้ก็อยู่โรงพยาบาลประมาณสัก 4-5 วันแล้วก็ประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ก็เรียกว่าแทบจะกลับมา ทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับนะหลังผ่าตัดเนี่ย อันนี้วิดีโอเนาะก็ดูหน้าหวาดเสียวเดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยดีกว่าเป็นวิดีโอผ่าตัดนะครับ คนไข้ก็ต้องมีเรียกว่าเป็น ภาวนาตัวเข้ามาสู่กระบวนการเพราะว่าเราก็ มันก็เป็นการถึงจะปลอดภัยยังไงก็ตามเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะต้องไปกลับไปทำไอ้ lifestyle change ออกกำลังกายควบคุมอาหารมาหาหมอกินวิตามินอะไรอยู่ดีนะครับงั้นก็ไม่ใช่ว่าทำเพราะว่ามันจะเป็นทางลัดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่หรอกนะครับ ก็หวังผลอะไรได้บ้างนะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีวิธีคิดอยู่2วิธีก็คือว่าการผ่าตัดพวกนี้มันน่าจะลดน้ำหนักได้ประมาณ 25-30% นะครับแล้วก็ ทำให้ 25-30% ของน้ำหนักตั้งต้นนะครับแล้วก็ทำให้โรคเหล่านี้ที่มีอยู่เนี่ยมันดีขึ้นมากเลยจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับมีการยอมรับในสมาคม การผ่าตัดหลายหลายหลายที่แล้วก็รวมถึงสมาคมโรคเบาหวานในระดับนานาชาติด้วยที่ยอมให้ท่านคนไข้ที่เรียกว่ามีน้ำหนักตัวค่อนข้างจะเกินปกติก็คือ BMI เกิน 25 ส่วนใหญ่ตอนนี้ยังใช้เกิน 27 อยู่นะครับ ไม่ได้เข้าเกณฑ์ว่าจะต้องไปผ่าตัดเพื่อเป็นโรคอ้วนหรอกแต่ว่าเป็นเบาหวานที่คุมโดยหมอแล้วคุมยังไม่ได้ A1C ยังสูงเกิน 7 เกินเป็น 8 อะไรพวกนั้นอยู่นะครับใช้ยาหลายตัวทำยังไงก็ไม่ค่อยลงนะครับก็อาจจะพิจารณามาใช้การผ่าตัดที่เป็นการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนเนี่ยเข้ามาใช้ได้นะฮะที่รามาก็ มีคนไข้เข้าสู่กระบวนการนี้ไป2ท่านครับนะเพราะว่ามันเรื่องผ่าตัดมันเป็นการผ่าตัดที่ราคาค่อนข้างสูงดังนั้นถ้าเกิดเขาไม่ได้เรียกว่าเชื่อมั่นจริงๆนะสองท่านนี้ก็มีคือเป็นคู่ชีวิตที่มาผ่าตัดแล้วปรากฏว่าเบาหวานนะคุมได้ดีมากเลยแต่ว่าตัวท่านเองเนี่ยตัวคนไข้เองเขาไม่ได้เข้าเกณฑ์ ผ่าตัดเพื่อรักษาโรคอ้วนแต่ว่าน้ำหนักตัวเขาเกินนะก็ผลการรักษาก็ดีครับนะ A1C อะไรก็ลงไปเยอะเลยครับ นะก็ผ่าตัดแล้วก็ยังต้องอย่างนี้อยู่นะครับก็คือต้อง มี eating habit ที่ดูเป็นสุขภาพนะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะก็ ไขมัน น้อยๆนะคาร์โบไฮเดรตน้อยๆแคลอรี่พอสมควรกินโปรตีนมากหน่อยมี การ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ต้องไม่หนีใครมาผ่าต้องมีคนมาคอย support อยู่เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยคนไข้ที่จะปฏิเสธเรื่องการผ่าตัดเพราะว่าไม่มั่นใจว่าแบบว่าทำแล้วมันจะมีความสุขจริงหรือเปล่านะกินไม่ได้มันจะทุกข์หนักขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเราก็จะต้องมีคนมา สนับสนุนเรื่องพวกนี้กันว่า มันทำเพื่อความสำเร็จเพื่อสุขภาพเนาะถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์กับอาหารมันเกิด toxic ขึ้นแล้วเนี่ยกินไปขนาดนั้นจนคุณป่วยขนาดนี้คุณยังจะอยู่กับเขาต่อไปได้อีกหรือนะครับนี่ก็ต้อง convince กันไปต้องทำให้เขา ถามตัวเองเขาว่าเขาจะเอาอย่างนั้นจริงเหรอถ้าเขาเลือกว่าจะอยู่กับ ความสัมพันธ์กับอาหารที่ toxic แบบนั้นต่อไปก็อันนี้เราก็ต้องได้แต่ ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ ครับนี่ก็เป็นตัวจริงของคนไข้ที่เคยดูแลรักษากันมานะครับนี่เป็นคนไข้ที่มาจาก เพื่อนบ้านเรานะครับพนมเปญ ครับในประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยก็จาก120โลเนี่ย convince ดีมากเลยแล้วก็น้ำหนักตัวปัจจุบันก็68โลครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากผ่าตัดก็คือจะอาจจะเกิดปัญหาเรื่อง ขาดอาหารได้นะครับกินไปกินมาเนี่ยก็จะมีอยู่คนไข้จำนวนสักเป็นหลักหน่วยเปอร์เซ็นต์ที่มีปัญหาเรื่องการขาดสารอาหารบางอย่างวิตามินบางตัวนะครับก็ต้องติดตามกันแล้วก็การผ่าตัดเนี่ยปลอดภัยยังไงมันก็ยังเป็นการผ่าตัดอยู่ดีครับมันก็จะมีเรื่องรั่วเรื่องเลือดออกอะไรซึ่งเกิดขึ้นได้น้อยมากแต่เกิดขึ้นได้นะครับงั้นก็ควรจะไปผ่าตัดรักษาเนี่ยในสถานพยาบาลที่มีความน่าเชื่อถือครับ มีการรับรองโดย ทาง หน่วยงาน ทางรัฐนะครับที่ ยกตัวอย่างก็พวกโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่หน่อยนะครับก็ควรจะไปทำแบบนั้นถ้าไปทำที่เล็กๆราคาถูกๆมากๆบางทีอาจจะไม่ค่อยดีครับเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมันแก้ไม่ได้ครับ แล้วก็การผ่าตัดเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ quick fix ก็ไม่ได้แปลว่าแบบโดดเข้ามาทำแล้วทำได้เลยนะมันก็คือ ต้องรู้มาก่อนว่าจะต้องไปเจอกับอะไรหลังผ่าตัดต้อง commit มากพอสมควรนะครับถึงจะได้ผลครับ ครับก็ สิ่งที่ผมจะนำเสนอก็คือข้อสรุปก็คือการผ่าตัดพวกนี้มันค่อนข้างเรียกว่าเป็นการปลอดภัยแล้วก็ได้ผลนะครับเพราะว่าน้ำหนักที่ลดเนี่ยมันลดได้อย่างนั้นจริงๆแล้วก็เบาหวานที่หายเนี่ยมันก็หายจริงๆนะครับอาจจะไม่ได้หายทั้งร้อยแต่ว่าก็อย่างที่อาจารย์เพชรเรียนแหละครับคำว่าหายเนี่ยมันยังต้องมีกำหนดว่าต้อง A1C ต้องต่ำกว่า 6.5 ไป 3 เดือนอะไรเงี้ยมันจะมีข้อกำหนดพวกนั้นอยู่ว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าหายแต่ว่าที่ไม่หายเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับอาจจะ A1C อาจจะสัก 6.8 นะจากที่เคย 15นะลงมาหน่อยลงมาเยอะอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่ 6.5 มันก็จะเรียกว่าหายมันก็รายงานแบบนั้นก็ไม่ได้นะครับแต่ว่ามันดีขึ้นเยอะจริงๆครับ